ค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์ของกิฟเองเลยนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Analita นะคะ เป็นแบรนด์ที่กิฟสั่งผลิตเองเลยนะคะ เพื่อลูกค้าของร้านกิฟเลยค่ะ โดยที่แบรนด์ของกิฟนะคะ จะทำมาจากหนังแท้เลยนะคะ ไม่ผสมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยที่อันนี้นะคะจะเป็น material ที่กิฟใช้นะคะ สามารถ test หนังแท้ได้โดยการเอาไฟเผาเลยนะคะ ถ้าเป็นหนังแท้นะคะ มันจะไม่หดนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกนะคะ มันก็จะไหม้แล้วก็หดออกมานะคะ ซึ่งของกิฟนะคะ การันตีว่าเป็นหนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Valentina นะคะ เป็นสี black นะคะ รุ่นนี้มี สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ คือสีดำนะคะ ส่วนอีกสองสีนะคะกำลังจะตามมาในเร็วๆนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไซส์กระเป๋าซ้ายไปขวานะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ เกือบ แปด นิ้วค่ะ ใส่ iPhone สิบ ได้นะคะ ใส่โน้ตได้ด้วยค่ะ กิฟลองมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงของเขานะคะ บนลงล่างนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้ากระเป๋านะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังจะไม่มีช่องนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นก้นกระเป๋านะคะ จะเป็นกระเป๋าที่มีทรงนะคะ วางอยู่ตรงไหนจะเป็นทรงสวยอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ วิธีการเปิดกระเป๋านะคะ ก็ให้กดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นค่ะ ด้านในนะคะก็จะบุหนังค่ะ มีช่องใหญ่สองช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดนะคะ ด้านหน้าหนึ่งช่องค่ะ แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นซิปนะคะ อีกหนึ่งช่องค่ะ นี่ ด้านในบุหนังเป็นสีครีมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำค่ะ สายของกระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่สีทองนะคะ สายของกระเป๋าทำได้สองแบบนะคะ ก็คือแบบสั้นนะคะ ขึ้นไหล่ได้นะคะ กับแบบยาวนะคะ สามารถ cross body ได้ค่ะ เดี๋ยวกิฟจะลองสะพายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กิฟทำเป็นแบบสั้นให้ดูนะคะ แบบสั้น แบบสั้นก็สามารถที่จะขึ้นไหล่ได้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ ส่วนนี้นะคะ สามารถดึงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบยาวได้เลยนะคะ แล้วก็จะ cross body ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ cross body สามารถใส่ไปไปทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเดินห้างนะคะ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานี้ห้างเปิดแล้วนะคะ ก็สามารถสะพายไปนี้นะคะ ไปเดินห้างได้เลยนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ใส่กระเป๋าตังค์สั้นได้นะคะ ก็ดูน่ารักขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กิฟได้แปะราคาไว้ด้านบนของคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือสามารถมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะคะ ร้าน Coach by Gift นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ หาไม่เจอโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย